สวัสดีครับ ขอนำเสนอโต๊ะเลื่อยไม้ขนาด 10 นิ้วรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Bigwood รุ่น TS 250 เรามาดูข้อมูลสเปคเบื้องต้นของโต๊ะเลื่อยตัวนี้กันครับ สำหรับคุณสมบัติเด่นของโต๊ะเลื่อยตัวนี้มีดังนี้ครับ มอเตอร์ทรงประสิทธิภาพขนาด 2 แรงม้าขับด้วยระบบสายพาน โต๊ะทำงานขนาดใหญ่พร้อมโต๊ะเสริมรองรับขนาดของไม้ที่หลากหลาย ใบเลื่อยขนาด 10 นิ้วตัดได้เร็วและให้ชิ้นงานที่เรียบเนียน ฉากดันไม้สามารถปรับองศาได้สะดวกในการใช้งาน มีรั้วซอยไม้พร้อมมาตรวัดเพื่อความแม่นยำในการเลื่อย สวิตช์ปิดเปิดพร้อมระบบ safety ใช้งานง่าย ใบเลื่อยสามารถปรับขึ้นลงและองศาในการตัดได้อย่างง่ายดาย ตัวเครื่องมาพร้อมท่อดูดเศษไม้ พร้อมข้อต่อสำหรับต่อพ่วงเครื่องดูดฝุ่น ขาโต๊ะมีความแข็งแรงทนทาน มาพร้อมขาตั้งเสริมเพื่อรองรับน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น เรามาดูรีวิวการทำงานของโต๊ะเลื่อยรุ่นนี้กันครับ